สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมารีวิวไดร์เป่าผมที่ปูได้ซื้อมาใหม่นะคะ เพราะว่าตัวเก่าที่ขนมาจากเมืองไทยเนี่ยนะคะ มันเกิดพังนะคะทุกคนแล้วก็ปูตอนนั้นที่ปูซื้อมาแล้วปูขนมาเนี่ยปูก็ใช้งานแบบบ่อยนะคะ แล้วก็ตัวไดร์เก่าเนี่ยเป็นอะไรที่ปูซื้อจากท้องตลาดทั่ว ๆ ไป ซึ่งราคามันก็ถูกแล้วก็ สินค้าก็มันก็ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ทุกคนแล้วก่อนที่มันจะพังเนี่ยปูเสียบปลั๊กไปใช่ไหมคะกำลังจะเปิดเป่าผมทีนี้ไฟที่อยู่ข้างด้านหลังตรงที่มันเป็นพัดลมอะค่ะมันเกิดเป็นสีแดงเป็นแบบขั้วแดงๆขึ้นมาแล้วมันก็ช็อตแล้วก็ควันก็ขึ้นอย่างเงี้ยปูก็เลยรีบถอดปลั๊กตอนนั้นตกกระจายมากนะคะ เพราะว่ากลัวไฟมันจะไหม้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะกลัวมากๆนะคะ เรื่องฟืนไฟไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือก็เลยตัดสินใจคิดว่าไม่เอาแล้วดีกว่าที่จะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่มันถูกเกินไปแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานนะคะ เพราะว่าเราใช้บ่อยนะคะ อะไรที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้บ่อยๆนะคะ ให้ยอมเสียสตางค์ซื้อแพงไปเลยสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนึ่งนะคะคือมันจะปลอดภัยสำหรับเรานะคะ เพราะเราใช้งานบ่อยนะคะ แล้วก็ต้องให้ได้มาตรฐานนะคะ มีการรับประกันนะคะ สินค้าต้องได้คุณภาพ เพราะว่าอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายนะคะ ถ้าเราเลือกใช้ในสิ่งที่มันไม่ได้คุณภาพนะคะ วัสดุไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอันตรายกับเรา อาจจะเกิดอันตรายกับ รอบข้างเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเลือกที่มันได้มาตรฐานแล้วก็ได้ของเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ เป็นสินค้าที่มียี่ห้อรับประกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยอมที่จะเสียเงินจ่ายแพงไปเลยดีกว่า เพื่อจะได้สินค้าที่มีคุณภาพดีนะคะ ก็นั่นแหละจะได้ไม่เกิดอันตรายกับตัวเราด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยปูก็ทดลองปูก็ได้ใช้ไป2หนแล้วล่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออดีมากๆเลยที่ตัดสินใจซื้อตัวนี้มา เพราะว่าไปยืนดูนะคะ ยืนดูแบบว่า นานอยู่หลายนาทีเลยค่ะ เพื่อจะเปรียบเทียบคุณสมบัติกับตัวอื่นด้วยนะคะ เป็นยี่ห้ออื่นด้วย ซึ่งราคามันก็แตกต่างกันนะคะ แต่ละราคาก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่า ตัวนี้มาถูกใจเพราะว่าปูตัดสินใจว่า เราควรจะซื้ออะไรที่ มันน้ำหนักไม่เยอะนะคะ เป็นไดร์ตัวไม่ใหญ่มาก แล้วก็เวลาใช้งานไปเนี่ย เวลาเราถือเนี่ยเราจะต้องไม่เมื่อยแขนไม่เมื่อยมือ เพราะว่ากว่าที่จะเป่าผมแห้งนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเหมือนกัน คืออย่างที่เป็นไดร์ของที่ร้านทำผมเขาใช้เขาก็จะใช้เป็นตัวใหญ่กันใช่ไหมคะ มันก็ถ้าเราเอามาใช้เป็นส่วนตัวเองเนี่ยมันก็จะน้ำหนักมันก็จะเยอะ ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้ถือไปนานๆกว่าผมจะแห้งก็เป่าไปซ้ายขวาอะไรเงี้ยมันก็เมื่อยมือของเราใช่ไหมคะ นั่นแหละปูก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะต้องใช้อะไรที่มันกระชับมือแล้วก็น้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ราคาก็จับต้องได้นะคะ แล้วก็พกพาไปไหนกระเป๋าไปในกระเป๋าเดินทางก็สะดวกนะคะ ไม่กินพื้นที่นั่นแหละ ก็เลยตัดสินใจในคุณสมบัติในข้อเลือกเหล่านี้นะคะ ปูก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มา เป็นของยี่ห้อBRAUNนะคะ เป็นรุ่นของ satin hair 1 นะคะ เป็น Style and Go นะคะ อันนี้ก็จะเขาจะเขียนว่า 1,200 วัตต์ แล้วที่ปูเลือกเนี่ยเพราะว่ามีรูปเครื่องบินนะคะเป็นทำให้ปูตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไปอีกเพราะว่าคือ ปูสามารถที่จะพกพาไปในกระเป๋าเดินทางได้นะคะโดยที่ไม่กินพื้นที่ในกระเป๋าเดินทางนั่นเองนะคะเผื่อที่ว่าวันข้างหน้าจะต้องเดินทางไกลไปในที่ที่ไม่มีไดร์เป่าผมหรือว่าไม่ได้ไปพักที่โรงแรมที่เขาจะมีไดร์เป่าผมให้แต่ถ้าเราใช้ไดร์เป่าผมเป็นของส่วนตัวของเราเนี่ยก็ยิ่งดีไปอีกนะคะเพราะว่า ในกรณีสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะคะไดร์เป่าผมหรือว่าของใช้ส่วนตัวของเราเนี่ยมันก็จะต้องเป็นอะไรที่ส่วนตัวจริงๆนะคะถึงในโรงแรมเขามีให้หรือเปล่าปูตอนนี้ปูก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่า เกี่ยวกับอะไรที่เป็นของใช้ส่วนรวมตอนนี้ปูคิดว่าไม่ work แล้วนะคะอะไรที่เป็นของใช้ส่วนตัวเราที่เราจะนำพาพกพาไปได้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ปลอดภัยมากๆด้วยเช่นกันนะคะก็นั่นแหละมันก็เลยทำให้ปูได้ตัดสินใจซื้อเป็นตัวเลือกที่แบบเราสามารถพกพาไปได้ติดตัวเราไปได้ทุกแห่งทุกหนนะคะไม่กินพื้นที่ในกระเป๋าเดินทางของเรานั่นเองตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 19 ยูโรจุด90 เซนต์นะคะก็ตกประมาณเกือบ20 ยูโรนะคะถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ700กว่าบาทนะคะปูถือว่าราคาก็กลางๆนะคะไม่ถึงกับแพงจนเกินไปนะคะแล้วก็คุณสมบัติการใช้งานก็ดีด้วยนะคะน้ำหนักก็เบานะคะทุกคนก็ในกล่องเขาก็จะมีตัวอธิบายนะคะ ตัวอธิบายต่างๆเป็นสารบัญต่างๆนี่แหละแล้วก็ มาดูตัวข้างในกันเลยค่ะเดี๋ยวปูจะเปิดทดลองให้ดูนะคะว่าระดับเขาเป็นยังไงคือใช้งานไม่ยากเลยค่ะทุกคน เขาก็จะมีใส่ถุงมาให้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะตัวเล็กมากพกพาสะดวกนะคะทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เวลาเราจะเดินทางไกลใช่ไหมคะเราก็พับนะคะพับใส่กระเป๋าของเราไปใส่กระเป๋าเดินทางของเราไปค่ะเป็นแบบว่าไม่กินพื้นที่ในกระเป๋าเดินทางของเราด้วยนะคะทุกคนนั่นแหละมันสะดวกมากๆเลยนะคะแล้วก็เนี่ย เป็นลักษณะเนี้ยถ้าเราจะเอาพกพาไปในกระเป๋าเดินทางได้นะคะนั่นแหละก็อยู่ประมาณเนี้ยแล้วก็ ปูก็ ด้วยความที่เป็นคนที่ถ้าเกิดว่า อะไรที่มันแบบว่าอย่างด้ามจับอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันใหญ่ไปปูก็จะ จับแบบว่าเมื่อยมือใช่ไหมคะรวมไปถึงเวลาเราเป่าผมไปเนี่ยถ้าเกิดกว่าเราจะเป่าเสร็จเนี่ยมันก็ถ่วงน้ำหนักไปอีกถ้าเป็นไดร์ของตัวใหญ่ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยตัวนี้น้ำหนักก็เบานะคะด้ามจับก็จับถนัดมือมากๆนะคะทั้งซ้ายทั้งขวานะคะแล้วก็ ปุ่มเปิดปิดก็ง่ายนะคะไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยนะคะก็เหมือนไดร์ทั่วๆไปนี่แหละแล้วก็ ตัวที่เขาเป็นตัวบอกไอ้ตรงนี้นะคะเป็นตัวที่เปิดระดับกลางนะคะแล้วก็ระดับแรงนะคะนั่นแหละก็มีแค่2ระดับแค่นั้นเองนะคะทุกคนนี่แหละเดี๋ยวปูก็จะมาเปิดระดับให้ดูนะคะว่าเขาอยู่ระดับไหนนะคะปูก็เสียบปลั๊กก่อนนะคะ ปูจะใช้ระดับกลางนะคะ เพราะว่าระดับแรงสุดเนี่ยเขาจะ ร้อนจนเกินไปนั่นเองนะคะ ปูก็จะใช้อยู่ระดับกลาง ซึ่งกำลังเป็นอะไรที่กำลังพอดีนั่นเองนะคะ อันนี้ปูก็เปิดระดับกลางนะคะ อันนี้จะอยู่ระดับกลางนะคะทุกคน อันนี้มาแรงนะคะ เนี่ยมันแค่นี้เองค่ะทุกคนแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ที่จะพกพาไปไหนตอนไหนนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ส่วนตัวของเรามากๆนะคะ ซึ่งปูคิดว่าสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ถ้าเกิดเราจะเดินทางไกลนะคะ ถึงแม้ว่าเราไปพักในที่โรงแรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีไดร์เป่าผมให้ปูก็ไม่แน่ใจอยู่ดี เพราะว่าเป็นอะไรที่ถ้าเราเป็นเอาไปใช้ส่วนตัวได้เนี่ยก็ยิ่งดีนะคะ ไม่ปะปนกับคนอื่นนั่นเองนะคะ เป็นอะไรจะทำให้เราปลอดภัยด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนนั่นแหละปูก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ คิดเยอะคิดแบบว่าคิดไปนู่นนี่นั่นไปแบบว่าหลาย step อะไรประมาณนี้นะคะ ก็นั่นแหละปูก็เลยตัดสินใจ ไม่ยากที่จะ สามารถพกพาไปไหนกับในกระเป๋าเดินทางของเราได้นั่นเองนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แล้วก็เผื่อจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจให้สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ไดร์อันเก่ากำลังจะพังหรือว่า ใครที่อยากจะกำลังจะซื้อไดร์เป่าผมตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเผื่อจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจให้ซื้อยี่ห้อ BRAUN satin hair 1 ตัวนี้นะคะ เพราะว่าราคานะคะก็จับต้องได้ราคาก็ไม่แพงอยู่ระดับกลางๆนะคะ สินค้าของเขาก็ได้คุณภาพนะคะ ทุกคนเพราะว่า ของ BRAUN เนี่ยตัวอื่นเขาก็มีกับเกี่ยวกับเรื่องการทำผมด้วยเช่นกันนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นเนี่ยเขาก็มีการผลิตออกมาด้วย แล้วก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพด้วยเช่นกันนะคะ ก็นั่นแหละปูก็เลยนำมาบอกนำเสนอนะคะเผื่อจะเป็นแนวทางในการเปลี่ยนไดร์เป่าผม หรือว่าจะเป็นแนวทางในการซื้อไดร์เป่าผมตัวใหม่ของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละเพราะว่า พอปูได้ใช้งานแล้วมีความถูกใจมากๆนะคะ แบบว่าดีงามมากๆนะคะ นั่นแหละก็เลยอยากจะนำมาเสนอนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็เขียนไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาตอบนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ